กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย
สวัสดีครับผมนายอัครเดช ปีนาลำ ชนิดกีฬามวยสากลสมัครเล่นรุ่น 57 กิโลกรัม เป็นนักกีฬาอยู่ในโครงการ Sport Hero ของจังหวัดศรีสะเกษครับ เสน่ห์ของมวยนะครับเป็นศิลปะการต่อสู้ ของไทยครับ แต่เป็นการใช้หมัด แล้วก็สเต็ปเท้าครับ เหตุผลที่มาเล่นมวยนะครับเป็นความต้องการของครอบครัวครับคือพี่ชายทั้ง3คนรวมผมเป็น4ต่อยมวยหมดครับเลยต้องเล่นมวยตามพี่ครับผลงานที่ผ่านมานะครับเหรียญทองกีฬากองทัพบกแห่งประเทศไทย เหรียญทองกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยที่จังหวัดลำปางที่ผ่านมาครับ แล้วปีที่ผ่านมาเหรียญทองกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทย ที่จังหวัดแพร่ครับ คือตื่นตี 5:30ซ้อมเช้า7 โมง อาบน้ำแล้ว8 โมงไปเรียนครับแล้วบ่าย 3:30ก็ซ้อมครับเป้าหมายในประเทศก็อยากได้เหรียญทองแห่งชาติ1เหรียญทอง แล้วก็เป้าหมายนานาชาติสัก1เหรียญทองครับ ผมก็ขอขอบคุณโครงการ Sport Hero นะครับที่ช่วยผลักดันช่วยพัฒนาให้ผม มีฝีมือขึ้นครับขอบคุณครับ
กกท.อยู่เคียงข้างทุกเส้นทางของนักกีฬาไทย